มีชายคลุ้มคลั่งค่ะ เมายาบ้านะคะ หลอนค่ะ จนใช้มีดเนี่ยแทงภรรยาตัวเองจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ในขณะที่ญาติๆเองนะคะ ภรรยารวมไปถึงลูกสาว บอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าเบิดคำสิว่าวหมดคำจะพูดแล้วนะคะ เพราะว่าทำมาแล้วหลายต่อหลายรอบแล้วจริง ๆ ค่ะ ตำรวจสภ.ภูเขียวค่ะได้รับแจ้งเหตุชายคลุ้มคลั่งใช้มีดปลายแหลมแทงภรรยาของตัวเองจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลโอโลอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ก็เลยรุดไปที่เกิดเหตุ พร้อมหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมังกรอำเภอภูเขียว ในที่เกิดเหตุค่ะ พบนางสุพรรณอายุ 42 ปี ถูกมีดปลายแหลมแทงเข้าที่ราวนมจนได้รับบาดเจ็บสาหัส นอนหายใจรวยรินอยู่ที่หน้าประตูบ้านพัก จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติ ส่วนตัวผู้ก่อเหตุค่ะ นายยอดรักอายุ 46 ปี ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นสามีของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ตอนนั้นเนี่ยนะคะก็หลบหนีไปทันทีหลังก่อเหตุเลย สอบสวนเบื้องต้นค่ะทราบว่านายยอดรักแยกกันอยู่กับนางสุพรรณกว่า 6 เดือนแล้ว เนื่องจากนายยอดรักมีพฤติกรรมติดยาเสพติด แล้วก็มักจะหาเรื่องทำร้ายร่างกายนางสุพรรณมาโดยตลอด โดยล่าสุดเคยขู่ว่าจะฆ่ายกครัวมาแล้วด้วย ขณะที่ตำรวจสภ.ภูเขียวเชื่อนะคะ ว่านายยอดรักน่าจะหลบหนีไปได้ไม่ไกล โดยคาดว่าจะสามารถติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีได้ภายใน 2-3 วันนี้ค่ะ
ช่อง 7